สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามาค้นหา พระที่มีประสบการณ์ตามที่ปรากฏในภาพในภาพนะครับอบตชิด อบตดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราจะดูสภาพรถนิดนึงนะครับว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงนะครับ อันนี้รอดตายมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับนี่รถตกหน้าผานะครับว่ากันว่าบริเวณนี้นะครับ ตายมาเป็นเกือบห้าห้าสิบกว่าคนนะครับแต่คันนี้รอดเลยมาเล่าประสบการณ์รอดให้เราฟังนะครับ สำหรับคนสายมูนะครับที่อยากจะรู้ว่าแขวนพระอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าพิธีการปลุกเสก พระอะไรเราจะไปคุยกับผู้จัดสร้างโดยตรงเลยนะครับกำนันตุ๋ยนะครับ
นั่งได้
เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับกำนันตุ๋ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยนะครับว่าพระที่ปรากฏในในรูปแล้วมีประสบการณ์ รถตกเหวไม่ตายรถเบนซ์ตกเหวไม่ตายเป็นพระอะไร
อ๋อของ อ๋อของกำนันชิดเหรอตำบลดอนยะนาง
ครับผม
อยู่พื้นที่ดินแดนหลวงพ่อรวยนั่นนะ
ติดกัน
ก็เขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ววัดตะโกอยู่ในพื้นที่เอ่ออบต
ครับผม ครับผม
นะดอนยะนาง
พระรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะแยะ แต่ที่มีภาพถ่ายมายืนยันก็มีน้อยมีเยอะวันนี้ผมเลยมีหลายครั้ง
โอ้ มีครับมีครับ มีหลายครั้งก็มีรูปยิน
แต่นี้คนใกล้ตัวต้องคุยได้ก็ติดต่อง่ายครับผม
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ว่าพระรุ่นนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับกำนันตุ๋ย
ตอนที่ผมสร้างเลสสอฤทธิ์
ครับผม
นะที่ขออนุญาตถูกต้องนะฮะที่วัดตะโก
ครับผม ครับ
หลวงพ่อรวยก็อนุญาตให้ใช้นามสกุลสอฤทธิ์ ตั้งแต่เลสมาแล้ว
ครับ
นะฮะเนื้อหาในเลสเนี่ยก็ต้นเดี๋ยวไปดูที่ที่อื่นกันดูนะฮะ
ครับผม
ว่ามันเป็นมาอย่างไงส่วนที่ทางคุณพี่ถามว่าเออพระนี่มาอย่างไงทำไมกำนันพิชิต ถึงต้องมีพระองค์นี้
ครับ
คือจากที่ทราบข่าวที่ทางกำนันชิดเนี่ยเออผมเรียกแกกำนัน
พวกกัน กำนันชิดพวกกัน
แต่กำนันชิดก็คือเป็นกำนันด้วยกันมา
อบะ ครับผม
นะฮะรุ่นน้องผม
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเขาเก่งคนหนึ่งนะกำนันชิด
ครับ
นะความรู้ป สี่ เอง
ครับผม
นะฮะมี ธุรกิจเป็นของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของเซ็นทรัลประดับไฟทางคริสต์มาสที่ใหญ่ๆ
ครับผม
นะ วันนั้นเป็นวันที่ สามสิบ เช้าประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ครับ
กำนันชิดก็โทรหาผมลูกพี่เขาเรียกผมลูกพี่
ลูกพี่
เขาเรียกลูกพี่
รอด
ลูกพี่ผมตกเหว ผมก็นึกในใจว่าคนตกเหวต้องตายแน่ๆในใจนะฮะในขณะที่รับโทรศัพท์
อ่า ครับ
ผมจะถามก็ก็ไม่กล้าถามว่าที่คุยกันเนี่ยผีหรือคน
<laughs> จะจะอ่า
นะเพราะตกเหวอ่ะใช่ไหมพี่
โทษเหว
เออตกเหวก็แสดงว่าเราตตีค่าไปแล้วเฮ้ยตกเหว
อ่า
โอเคเอาเราก็ตั้งสติว่าเออเป็นยังไงชิด
ครับ
ลูกพี่ผมตกเหว อ้าวแล้วเป็นยังไงเจ็บอะไรหรือเปล่าแล้วเป็นยังไง
ครับ
ผมบอกผมค่อยๆคลานขึ้นมาเมื่อคืนนี้ มืดตึ๊บเลยแล้วข้างล่างก็มีแต่ซากรถ เออเฮ้ยตกลึกไหมแรงไหม เขาบอกตกลงมาเนี่ยผมไม่รู้ลึกเท่าไหร่แต่รู้ว่าโอ้โห รอดตายอย่างปาฏิหาริย์
ครับ
เนี่ยพอรอดตายแล้วเอาเฮ้ยมึงใส่เหรียญไปหรือเปล่าหลวงพ่อรวย
อ่า
ผมไม่ได้ใส่เลยครับ ผมมีเหรียญแค่สี่เหรียญในรถ
อ่า
เอาแล้วมึงมาจากไหนเหรียญก็ถามกันแบบพี่น้อง
ครับผม
นะกูมึงกันได้ มึงเอามายังไงก็วันนั้นผมไปกับลูกพี่นะแล้วผมขับรถไปเอารถเบนซ์ไปที่กรุงเทพวัดหัวลำโพง นะไปงานของป๋าชา
ครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อรวยคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะที่ปักสรฤทธิ์หน้าอก
สักสรฤทธิ์หน้าอก
สักเลยสักเลยสักใหญ่ที่สุดเลย
ครับผม
นะฮะแล้วแก เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อสักเดือนกว่าๆนะฮะแกก็ไปงานศพ
ครับ ครับ
แล้วเผอิญวันที่ผมไปงานศพเนี่ยก็ พี่ชาคนนี้เขาเก็บเหรียญสรฤทธิ์ไว้ประมาณสามร้อยองค์
ครับ
นะฮะก็เอาไว้แจกทางงานศพแก
เฮ้ยแกเตรียม
แกเตรียมของแกไว้แล้วนะฮะ
ผมผมก็เตรียมของผมไว้แล้ว
อื
จตุคาม
มนะฮะเขาก็ลูกสาวเขาบอกว่าเออเอาเอาอะไรเป็นของชำร่วย
<laughs>
เขาบอกพระเขาเก็บพระไว้สามกล่องกล่องละร้อย
ครับ
เขาบอกพระอะไร บอกหนูก็ไม่รู้ว่าพระอะไรลูกสาวเขากลายเป็นหมอ
ครับ
อยู่กรุงเทพ นะฮะอ้าวกำนันชิดก็ได้ของนั่นกลับมา
ครับ
พอกลับมานี่ประมาณสัก วันที่สิบเก้าโครงการของกองทุนโรงไฟฟ้าหนองแซงเขาไปเที่ยวที่เมืองเลย
ครับ
นะก็ไปเป็นคณะไป กำนันชิดก็บอกว่าผมต้องการเซอร์ไพรส์ผมบอกแต่เมียผมเขานั่งรถบัสไปแล้ว
ครับ
บอกแต่เมียอย่างเดียวว่าเดี๋ยวจะทำเซอร์ไพรส์กับพวกคณะนะ จะขับรถตามไปแล้วขับรถไป
ครับ
รถก็เกือบไปตกเหว
ครับ
นะฮะ ก็แกก็บอกว่ามีแต่เหรียญสรฤทธิ์อยู่ในรถสี่เหรียญ ที่รอดตายแล้วก็บอกชิด
ครับ
กลับมานี่ก็ไปไหว้ผู้พระคุณก่อนนะ
ครับ
คือพ่อแม่ให้เกิดมา แล้วก็อย่าลืมหลวงพ่อรวยนะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอา เหรียญสรฤทธิ์มาโชว์ว่าผมรอดตายเพราะสรฤทธิ์ด้วยนะ
ครับ
ก็ไปกราบนามสกุลท่านซะเพราะให้ท่านนามสกุล
ครับ
สรฤทธิ์ ไปกราบเหรียญใหญ่ที่อยู่วัดตะโก
ครับ
ด้วยบอกครับ นะก็ทำตามตามตามที่เขามาสั่งมา
ครับ
ส่วนเหรียญสรฤทธิ์ นะอยากจะเอ่ยถึงว่าตอนที่สร้างเหรียญสรฤทธิ์ณเวลานั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็ได้
เก้าปีก่อน
อ่าเราก็ทำเหรียญนี้ขึ้นมาด้วยเพื่อเป็นเหรียญแจกทาน
ครับ
มอบให้หลวงพ่อรวยก็ประมาณตั้งหมื่นองค์
ครับ
ที่วัดเอาไว้ลูกศิษย์ไปกราบท่านก็แจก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 จนหมดนะไม่รู้นะฮะว่าใครได้บ้างกับวาสนา
แจกหนึ่งเหรียญแจกหนึ่งเหรียญครับผม ครับ
แล้วคนที่มีโชควาสนาที่สุดก็คือผู้ที่ได้รับจากมือหลวงพ่อรวย
ครับ
รับจากมือรับจากมือนะฮะ
ครับ
อันนั้นถือว่าเป็นโชคก็เหมือนกับวิธีที่ผมเนี่ย เหรียญใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งที่อบตผม
ครับ
หลวงพ่อรวยมาปลุกเสกที่นี่หมดเลยผมก็ล้อมสายสิญจน์รอบเลยรถทุกคัน
ครับผม
อยู่ในพิธีหมด แล้วผมก็เหรียญสรฤทธิ์ใส่พานท่านพนักงานผมชาวบ้านที่มาทำบุญ ผมบอกว่าให้เก็บให้ดีนะ เหรียญนี่รับจากมือหลวงพ่อรวยเองด้วยนะ
ครับ
เออทุกคนก็เก็บไว้ แล้วพอมันมีมูลค่าขึ้นมา มันมีจากประสบการณ์หลายๆคนจากคนที่ชนไอ้ตรงอุทัย เด็กวัยรุ่นก็แฝนสรฤทธิ์
ครับ ครับ
ก็หากันพอหาเสร็จเรียบร้อย ผมก็บอกนะประธานจัดสร้าง ผู้ที่ได้รับเหรียญสรฤทธิ์จากมือหลวงพ่อรวยในวันทำบุญ
ครับ
ผมขอเช่าคืนองค์ละห้าร้อยได้ไหม ผมขอเช่าคืน
ในเฉพาะเฉพาะในวันทำบุญ
ที่รับจากผ่านผมมีรูปถ่ายอยู่วิดีโออยู่
ครับผม ครับ
ผมรู้ว่าใครเอาไปเอาไป
อ่า
ผมต้องการเอา สิ่งที่คุณค่ามากที่สุดที่หลวงพ่อรวยแจกทุกคน
ครับผม
เอาคืนมา
ไม่มีใครขาย
ไม่มีใครมาให้ผมสักองค์เลยผมบอกเอาไม่เป็นไร
ครับผม อันนั้นทั้งทั้งที่แจกฟรีไป
แจกฟรีฮะแจกฟรีแจกฟรีชาวบ้านด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วตอนที่สร้างตอนนั้นก็สร้างไปประมาณทักหกหมื่นเหรียญ หกหมื่นเหรียญแจกทานนะ
เหรียญแจกทานสร้างไปหกหมื่นเหรียญ
ครับผมเท่าแทบแทบเท่าจำนวนเลทเลย
ครับผม
ทีแรกผมกะว่าถ้าเช่าเลทไปเส้นหนึ่งก็จะหนึ่งอัน
หนึ่งอัน แจกหนึ่งเหรียญ
เออแต่คราวนี้ไม่เอาดีกว่าเพราะมูลค่าเลทก็หนีตัวอยู่แล้ว
ครับผม
นะก็เลยเก็บไว้ให้หลวงพ่อแจกทานและตัวผมก็เก็บไว้บ้าง
ครับ ครับ
นะฮะ ในพิธีวันนั้น หลวงพ่อรวยปลุกเสกอยู่สามวาระ
ครับ
วาระแรกก็คืออบตหนองใส
ครับ
วาระที่สองก็อยู่หน้ากุฏิท่าน
ครับ
นะที่เจิมเลทใหญ่
ครับ
แล้ววาระที่สามก็ในกุฏิท่านเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะครับ
นะฮะดูภาพเนี่ย
ภาพตั้งแต่อนุญาตเลยดีกว่า
เอาอนุญาต
ตั้งแต่นายกอบนายกนายกตุ๋ยกำนันตุ๋ยไปขออนุญาตสร้างนะครับ
ขออนุญาตสร้างเนาะ อ่าขออนุญาตสร้างก็ต้องเป็นภาพนี้
ขอบคุณนะครับที่มีมีการบันทึกภาพไว้ให้เดี๋ยวผมจะ
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอเค
ต่อเวลาสักครู่นะครับ
ครับครับ
กำนันอธิบายเลยครับ
ได้ครับ ถ้าภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่ ขออนุญาตสร้าง เลทใหญ่ ขออนุญาตสร้างเลทนะสริต
ครับ
และก็พร้อมเหรียญ
ครับ
นะสร้างทั้งหมดจำนวนเหรียญ หกหมื่น เอาไว้เป็นที่แจกทาน
ครับ ครับ
จริงๆเดิมเนี่ยก็จะ เช่าเลทเส้นหนึ่งก็จะให้เหรียญสริต หนึ่งองค์
ครับ
นะแต่คุณค่าของเหรียญเนี่ยมันมากมหาศาลอยู่แล้วก็เลยเอาเหรียญแจกทานเอาไว้แจกทานผู้ที่ไม่มีจะเช่าเหรียญ
ตอนนี้กำลังเข้าไปขอใบอนุญาต
ขออนุญาตครับ
ครับ
การตามที่ตามที่ภาพที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็เลยเซ็นเลย ทีแรกก็เซ็นรวยให้รวย
ครับ
ทีออกก็มาเป็นสริตให้รวยนามสกุลท่าน
ครับ
มันเลยใช้ สริต
ครับผม
เดิมจริงนั้น นามสกุลเดิมท่าน นะฮะในขณะที่ขออนุญาตแล้วผมทำตัวอย่าง ในการที่ จะให้ปลุกเสก ก็ให้ หลวงพ่อผมทำอย่างนี้นะเขียนเป็นอย่างนี้นะตามภาพที่ปรากฏเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ภาพที่จะปรากฏว่าหลวงพ่อจับที่ที่หลัง นะฮะ
อันนั้นเลทใหญ่เป็นเลทอะไรครับ
อยู่ในถุง
ครับ
นะฮะโอเคเหมาะแล้วตรงนี้นะโอ้เลขดีหลวงพ่อบอกอย่างเงี้ยสวยดี เหมาะสำหรับพุทธาดีเนาะแปลกดีเป็นเหรียญที่ พระที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม
ครับผม
ถือผ้าแนวตั้ง
ครับ
นะฮะ ก็เหมือนหน้าเหรียญอ่ะก็หน้าเหรียญทั้งหมดไว้ที่เหรียญ ที่แจกขาย
ครับ
นะจากพอทางหลวงพ่อดูเรียบร้อย นะฮะก็ได้เห็นเลสที่น่ารักท่านคือเลสนักมวย อันนั้นเป็นแชมป์
เข็มขัดเลส ครับผม
นะฮะจะมีได้ทั้งหมดห้าเส้น ก็อยู่ที่พยับคำหนึ่งเส้น
ครับ
หลวงพ่อรวยหนึ่งเส้น ผมสองเส้น
ครับ
นะฮะแล้วก็
ใครนักมวย
สิน สินสินอ่าซึ่งเป็นออกไนท์ผมเส้นหนึ่ง
ครับ
นะฮะนั่นก็มีอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะมูลค่าไม่ต้องพูดถึง นะผ่านผ่านกับการปลุกเสกของหลวงพ่อรวยทำไม การปลุกเสกสอฤทธิ์เนี่ย ทำไมถึงปลุกเสกเดียว ผมบอกว่าหลวงพ่อรวยเป็นพระเกจิองค์เดียวที่ผมนับถือแล้วก็ ถือว่าบารมีท่านสูง แต่การที่ขออนุญาตท่าน นะใช้นามสกุลท่าน ผมก็อยากให้ท่านเนี่ยปลุกเสกเดียวคนเดียวเลย นะฮะถึงหลวงพ่อรวยองค์เดียว ในการปลุกเสกสอฤทธิ์ ครับ พอพอเหรียญนี้หลวงพ่อดูก็เป็นที่พอใจก็จะมีการปลุกเสกอย่างที่ภาพในภาพเห็นอยู่ นี่นะฮะด้านหน้า นี่จะเป็นเหรียญของสอฤทธิ์
ครับผม
นะฮะที่เป็นทองแดงนะฮะ ส่วนเลสก็จะอยู่ในกล่อง
ครับ
นะฮะอันนี้วาระหนึ่งสอง สองหมื่น สองหมื่นเส้นเท่ากับสองหมื่นองค์
ครับ
เพราะสามวาระก็หกหมื่นองค์พอดี นะฮะสามวาระ เนี่ยท่านวิชาเห็นในภาพเนี่ยจะเห็นเนี่ยมาเนี่ยนี่อยู่
มีอีกวาระหนึ่ง
นี่วาระหนึ่งครับ
ครับ
นะฮะจะต่างวาระกันนี่คือเหรียญนักมวย
ครับ
เหรียญนักมวยเนี่ยก็จะเขียนด้านด้านขวาตัวไก่นะฮะ นั่นแชมป์ นะฮะ
ครับ
แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี นะฮะ จะเป็นลักษณะนี้
ครับ
ครับ แล้วก็การมวยวันนั้น หลวงพ่อนี่จะเซ็นทุกอย่างที่ผม ให้เซ็นนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
แม้กระทั่งป้ายโฆษณา ที่ติดตามถนน ว่าวันนี้มีมวยโลกนะ
ครับ
ปูนอินซีนะของช่องช่องสามชิงแชมป์ นะเลสสอริสรวยๆ
ครับ
นะฮะเนี่ย แล้วก็จะทำเลสใหญ่ที่สุดในโลก
อันนี้อันนี้เจิมที่ไหนครับอันแรก
อันนี้ที่อบตอันนั้นที่หน้ากุฏิหลวงพ่อครับ
ครับผม
หน้ากุฏิหลวงพ่อรวยเลยครับ
ครับ
นะตั้งตั้งจาก อบตหนองใสไปแล้วก็ไปที่นี่ครับ
ครับ
แต่ต่างวันกันนะครับ
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นตึกที่สถาน
ครับ
วันที่ชิงเข็มขัดรวยด้วย ตามตามเนื้อหาข้างในเลยนะฮะ นะ ที่ชกวันนั้นก็มีวันที่บอกว่าในตัว นะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นไหมจะเห็นขวามือเนี่ยนะด้านนี้
ครับ
เนี่ยนะฮะ นี่เลย นะแล้วก็มีของอ่าเนี่ยท่าน พยับคำพันธ์ นะฮะ นายกสมาคม
พระเครื่องพระบูชัย
ทุนนิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะฮะเป็นที่ปรึกษานะฮะกรรมการจัดการแข่งขันนะฮะ ตามนั้นเลยแล้วก็ตัวผมเองซึ่งเป็น นายกอบตณเวลานั้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็มีการฉลองอันนี้คือการฉลอง
ไอ้ตรงนี้ที่ตรงไหน
อันนี้ที่ ศาลาจตุรมุข
ครับ
ของวัดตะโก
ครับ
นะที่วัดตะโกเลย ก็ทำพิธี อัญเชิญเหรียญใหญ่เข้าไปที่ศาลาจตุรมุข นะฮะก็นิมนต์พระสงฆ์มาทั้งหมดสามร้อยรูป
ครับ
พระอำเภอภาชีเลย
ครับผม
นะก็เจ้า เจ้าว่า รวมถึงเจ้าคณะอำเภอสองที่คืออำเภอ ภาชีและอำเภอท่าเรือ อันนี้เป็นเจ้าคณะอำเภอภาชีครับสมัยนั้น ในเวลาชีอันนี้หน้ากุฏิพ่อ
ครับ
ประชาชนบางท่านก็มากราบไหว้เห็นก็ตกใจโอ้ทำไมเหรียญใหญ่ที่สุดอันนี้เป็นเจ้าคณะอำเภอท่าเรือครับ สมัยตอนตอนนั้นนะฮะ
ครับ
วันที่หลวงพ่อเดินทางมาปลุกเสกที่อบตหนองใสเกรดใหญ่
ครับ
เหมือนกันเปิดเนตร นะฮะ ในการปลุกเสกนะฮะ นั่นนะฮะเหรียญที่กำนันชิด นะได้ประสบอุบัติเหตุก็อยู่ในหนึ่งในหกสิบ นะหก หกสิบหมื่น
หกหมื่น
อ่าหกหกหมื่นเส้นในนี้ไอ้หกหมื่นเหรียญ
ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้น นะเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปเนี่ย ทุกคนก็อาจจะทราบดีผมถือว่าพิธี ในการปลุกเสกเดี่ยวของวัดตะโกณเวลานั้น ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่วัดตะโกเคยมี ก็มีการจัดมวยโลกชิงแชมป์โลกถึงสองสองรุ่น แล้วก็มีมวยไทยประกอบ มีมหรสพเก้าวันเก้าคืน ทั้งนยับคำพันธ์แสดงวันแรกและเพื่อคนดันเกวียนแอดคาราบาว นะฮะสุนารีราชสีมา จินตลาภูลาภ มาหมดฮะทั้งหมดเนี่ยเก้าวันเก้าคืน และยังบอกหลวงพ่อผมยังไม่สะใจเลย ในจัดเก้าวันเก้าคืนเนี่ยผมอยากทำทานเนาะพ่อ ผมก็จัดทานให้ผมเลี้ยงชาวบ้าน อีกเก้าร้อยเก้าสิบสามชุดทั้งข้าวหวาน ใครอยากทานมาทานได้เลย นะเริ่มตั้งแต่วันแรกถึงวันที่เก้า นะฮะ ก็ตั้งแต่นั้นมา เหรียญสรฤทธิ์ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดบ้าง นะ ตอนมาหา มาหาผมที่นี่ผมก็บอกว่าโอ้ผมแทบหมดแล้วผมเก็บไว้ แต่ก็ยังมี ยังมี ที่แข่งพระโต ร้านร้านแข่งพระโตไว้
ครับ
ที่เขาสะสมไว้และเก็บไว้ก็เชื่อว่าเขาของ นายกทิศหรือกำนันชิด ที่อยู่ในดินแดนของตะโกเลย นะ จะราคาขึ้นไปนิดนึง แต่ก็อยากให้ให้หาและเก็บไว้ นะอย่างน้อยหนึ่งเป็นเหรียญที่มีคุณค่า สองราคาไม่แพง
กำนันครับ
นะจับต้องได้
มีมีเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างอะไรบ้างครับ
วิธีการสร้างเหรอ
อ่าจำนวนอ่ารายละเอียดเดี๋ยว
จำนวนการสร้างมีทั้งหมดหกหมื่นเหรียญครับ
หกหมื่นเหรียญประมาณ
ครับ
ครับ
หกหมื่นเหรียญ นะฮะมีเฉพาะหกหมื่นเหรียญเลยในหกหมื่นเหรียญตอนนั้นมีเนื้อเงินอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบสามเหรียญ
ครับ
เนื้อเงินนะ
ครับ
แล้วก็มีเนื้อทองแดงหกหมื่นเหรียญแค่นั้นเอง
ครับ ไอชุดนี้มี
เนื้อทองคำมีแค่เก้าเหรียญครับ
ครับผม อ่านายกเลื่อนให้ดูหน้าเหรียญนิดนึงครับ
ครับ เลื่อนเลื่อนรูปนะฮะ
อ่าเลื่อนลูกเลื่อนลูกเหรียญที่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 สำเร็จแล้วครับเหรียญชุดต่างๆ
อ๋อเหรียญที่ที่ทำแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะครับ
นี่นี่นี่
ผมไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน หา <laughs> ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
ครับ
มันมีอยู่ในเหรียญ
อ่าเนี่ยตรงชุดนี้นะครับเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
ครับผม
นี่ นี่เหรียญจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ด้านหลัง ครับจะมีไก่และมีลายเซ็น
ครับ ครับ
อยู่บนหางไก่ ถ้าเป็นรูปกล่อง กล่องก็จะเป็นรูปลักษณะนี้เลย เดี๋ยวนะฮะ นี่ครับกล่องนี้ เนี่ยของอาทิตย์ที่เอาไปลดตกเหวแล้วก็คือพกกล่องนี้
ครับ
อาจะเป็นงานศพสี่เหรียญครับ
ไออันนี้มีมีลงยาไหมครับ
ลงยาก็เป็นเนี่ยหกหกหมื่นเหรียญเนี่ยครับ
ครับ
ก็มาใส่สีเป็นภาพประจำวัน
ครับ
นะคัดออกไปอย่างละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
ก็จะเป็นลงยาเรียกว่านพเก้า นะฮะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นออกมาตัวนี้
อ่า ถ้าเป็นทองคำทองคำมีกันอันนี้เป็นชุด
เป็นชุดนพเก้าครับ
ครับผม นี่นะครับที่เห็นนี้คือชุดนพเก้า
ก็เป็นเหรียญทองแดงครับใส่ลงยา
ครับ ครับผม
สีขาวสำหรับผู้ที่จำวันเกิดไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็มีวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ และส่วนสีดำอยู่ด้านขวามือด้านล่างนะก็คือวันพุธกลางคืน
ครับ
นะฮะ เป็นพุธกลางคืน แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์ ครับ ตามกำลังวันเลย
อ่าถ้าเป็นเหรียญเดียวแล้วครับ
เหรียญเดียวนะ อันไหนครับ
ไม่ไม่ถ้าถ้าให้บูชาเป็นเดียวเดียวนี้เป็นเหรียญ
อ๋อเดียวเดียวเดียวเฉพาะลงลงยาเนี่ยห้าร้อยครับ
ครับ
ห้าร้อย ต่อองค์ ถ้าเหรียญทั่วไปมันก็จะเป็น เหรียญละ ที่ผมส่งร้านอยู่ก็ประมาณสามร้อย
ครับ อ่านายกก็เลื่อนให้ดูเลท เลทมีสองครับ
เนื้อเลทนะฮะ นี่เลท
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับที่เห็น
เงินครับ
เนื้อเงิน
เงินเฉพาะสองบาทเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เส้น
ครับ
แล้วก็มาเนื้อเงิน สี่บาท
ครับผม
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
แล้วก็จะมาสีน้ำเงิน
ครับ
น้ำเงินก็เท่ากันฮะเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเส้น
ครับ
สองบาทแล้วก็สี่บาทแล้วก็มาสีเขียว
ครับ
เนี่ยฮะสีเขียว
นายกก่อนหน้านี้มีกี่สี
มีสามสีครับ
ไม่ไม่ก่อนหน้านี้ตั้งใจจะทำห้าสี
อ๋อห้าสีครับ
ครับ
ห้าสีเนี่ยหลวงพ่อสีแดงออกเพราะว่าเลือด
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเขียวไม่ง่ายนะ ไฟเขียวไฟแดง
ครับ
เขาบอกว่าไฟเขียวเนี่ยรวยแล้วไม่หยุด
ครับ
นะฮะ และส่วนไฟแดงรวยแล้วหยุด
ครับ
ก็เอาสีแดงออก
ครับ
และส่วนวงกลมสีแดงที่อยู่หน้าท่านรอบตัวท่านเนี่ย อันนั้นคือถวายเงินท่านสิบล้านท่านไม่รับ
ครับ
สี่ครั้ง นะฮะเห็นทุกเส้นจะมีสีแดงหมด
ครับ
ยกเว้นเงินธรรมดา นะฮะ บางท่านก็เอาไป แต่งให้สวย
นี่นะครับ
ดูตามรูป นะฮะ อันนี้เป็น ใบมรณะ เสียชีวิตจากโรงพยาบาลวิทยุ
ครับ
นั่นแหละพระสำรวยพระครูสำรวยธรรมวินิตนามสกุลเดิมสรฤทธิ์ ตอนนั้นอายุท่านเก้าสิบห้าปี ตอนมรณะตอนละสังขารนะ
ครับ
แต่ผมสร้างตอนนั้นปีปีห้าเจ็ด ก็อายุท่านเก้าสิบสามครับ
ครับ นี่เป็นเนื้อทองคำ
ครับ มีอย่างละ เก้าสิบสาม
ครับ
หนึ่งบาทสองบาทหกสลึงหนึ่งบาทห้าสิบตังค์
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วครับ เปิดต่อแล้วรู้ว่าเก้าแรม ทองคำนะฮะ นี่ทองคำทั้งนั้นเลย
ครับ
อันนี้ของผมเอง
ไปเลี่ยมใส่ไปไปทำตกแต่งใส่เป็นพิเศษ
ใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้วแล้วก็แล้วก็มีคนขอเช่าไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ขอจากมือไปเลยก็ต้องโอเคให้เขาไป
กำนันตุ๋ยครับเลื่อนเลื่อนไปดูในส่วนของเนื้อลงยาอื่นๆที่แยกเป็นองค์แยกเป็นอันไหม
ของของของเหรียญใช่ไหม
ของของเกรดครับ
ของเหรียญนะ นี่เวลาเขาตกแต่ง
นี่นะครับ
เนี่ยนะฮะ
ตอนตอนนี้เท่าไหร่ครับนายก
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ราคา แปดพัน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สองบาทนะฮะ
ครับผม
ถ้าสี่บาท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ
นี่นะครับ ยังยังเหลือเยอะไหม
ยังเหลืออีกของผมเหรอฮะก็น่าประมาณสักหมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่าชิ้น
หมื่นกว่าเส้นครับ
หมื่นกว่าเส้นนะครับ
ครับ
ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับตามเบอร์ที่ที่ที่เขียนไว้หน้าคลิปเลยนะครับ
<laughs>
นี่นะครับ
กล่องทุกกล่องต้องมีลายเซ็นนะฮะ
ยังไงครับเดี๋ยวนายกอธิบายอามามาให้ดูตรงตรงกล่องลายเซ็นนิดนึงครับ
นี่ฮะตรงนี้อันนี้ราคาเดิม
ครับผม
นะฮะอันนี้ราคาเดิมอยู่สมัยสามสิบปี
ครับผม ตอนนี้เป็น แปดพันห้ากับเก้าพันห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพบกับครับผมกำลังทำครับ
ครับผม นี่นะครับ
ครับ เนี่ยนะฮะต้องมีลายเซ็นทุกกล่องนะครับ
ครับ
ครับ เนี่ยฮะแต่ละสีแต่ละเส้น นะฮะแล้วแต่วิธีการทำของแต่ละคน
ครับ
บางคนก็ทำสวย นะฮะไม่สวยก็บางคนก็ทำถูกๆเห็นไหมฮะ
ครับ
ทำตามพาราแล้วบางทีก็เป็นเนื้อเงินก็สวย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ นี่เงิน
ครับ
พันกว่าบาท
เขาไปตกแต่งให้เพิ่มเติม
ตกแต่งเพื่อไม่ให้หน้าของท่านเนี่ยยุบ นะฮะแล้วก็ สึก นะตามวิธีภาษาพระนะฮะผมก็เรียกไม่ค่อยถูก คือไม่ให้หน้าท่านช้ำ นะฮะเนื้อท่านยังอยู่ครบ โดยเฉพาะตรงดั้งจมูกนะฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวนายกจะพัฒนาเป็นเว็บไซต์สรฤทธิ์โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
เพจเป็นเพจสรฤทธิ์หลวงพ่อรวยเลยนะครับ
นี่ฮะ
ครับ ก็ ติดต่อเบอร์นายกได้โดยตรงเบอร์อะไรครับนายก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แปดแปดแปด
แปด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 สามตัวนะครับนี่นะครับสนใจก็
ครับผม ครับ
อีกหน่อยเข้ามาที่เพจอ่า search คำว่าสรฤทธิ์ไปนะครับเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับว่ามีอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ
ครับผม
นี่คลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณนายกมากนะครับที่มาให้ความรู้ในข้อมูลอันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ